การโชว์ชุดนี้
มาจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้ถึงขั้นนั้นเลยเนาะอ่ะนะครับก็
วันนี้ใส่คนแสดงเลยจ้ะมีแต่อันผู้หญิงเลยจ้ะ
อังเอกหน้าก็ได้ครับคุณครูจากอาโพนครับผมไม่ต้องนะครับถึงขั้นขนาดนั้นนะครับ
คุณครูสามท่านเลยค่ะ อันนี้เบิ่งเอา
สำหรับรายการโชว์ชุดนี้นะครับเราจะให้น้องช้างได้ออกมาเดินข้ามนะครับผมสำหรับเดินข้ามก็
อัน
เป็นความเชื่อนะครับอีกอย่างหนึ่งของชาวควนชาวสวนเราที่นี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์นั่นเองนะครับผมไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะนะครับผมก็พร้อมแล้วนะครับเชือกแรกครับผมน้องโมเม นะครับน้องโมเมนะครับจะออกมานะครับผม เดินข้ามให้คุณครูจากอาโพนนะครับผมเป็นท่านแรกเลยนะครับผม ท่านที่สองที่สามก็ นะครับ ถ้าท่านแรกรอดปลอดภัยนะครับท่านที่สองท่านที่สามก็สบายใจครับผม ว่ายังไงครับโมเม ไหวหรือเปล่า นะครับโมเมนะครับก้าวข้ามนะครับผ่านพ้นไปท่านแรกท่านที่สองก็บอกว่ายังไงโอ้โหคุณแม่นะครับยกมือไหว้อย่างเดียวเลยนะครับผม ปกตินะครับเราจะให้นักท่องเที่ยวได้เซ็นนะครับเอกสารธุรกรรมนิดหนึ่งนะครับก่อนลงมาให้ช้างเดินข้ามนะครับผมเอ่อนะครับจะเป็นการประกันชีวิตชั้นสอง สาม สี่นะครับก็ว่าไปนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับเวลาอาจจะรีบนิดหนึ่งไม่ได้ให้เซ็นครับผม อ่ะนะครับเชือกที่สองครับน้องน้ำเพชรหยกหยกนะครับคุณครูนะครับผม ไม่มีอะไรครับผมตั้งแต่นะครับผม นะครับเกิดทำการแสดงนะครับผ่านมานะครับสิบกว่าปีนะครับผมปลอดภัยหายห่วง
ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นแทนครูเพิ่นนอนอยู่หั่นเนาะพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเด้อ
นะครับน้ำเพชรครับเชือกที่สองนะครับก้าวข้ามนะครับผ่านพ้นไปนะครับผม
ว้ายเป็นแม่ยายเก่งนี่สิกล้าไปบ่แล้วพี่น้องเอ้ยย้านแหม
ขาหลังว่ายังไงครับผ่านไปได้
โอ้ผ่านได้ค่ะพี่น้อง
นะครับผม ยังครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้เจ้าที่ของเราก็กำลังนะครับไปทำการควบคุมช้างตกมันมานะครับผม
ว้า
เพื่อนะครับจะทดสอบนะครับผมความแข็งแกร่งนะครับทางจิตใจและนะครับผมร่างกายของนักท่องเที่ยวครับผม
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแม่นผู้ใดใจกล้าว่าเบิ่งภาพนี้ซะก่อน
นะครับผมน้ำเพชรครับว่ายังไงผ่านไปแล้วครับโอ้โหคุณแม่รู้สึกแบบว่าผ่านมาเชือกหนึ่งแล้วเชือกที่สองนี่ยิ้มออกเลยครับผม
อันนี้ตัวที่สามค่ะพี่น้อง เออ อันนี้ตัวที่สามเด้อนี่พี่น้อง
ยังเหลืออีกหนึ่งเชือกนะครับผม
โอ้เพิ่นขึ้นใจแต่ว่าพี่น้องใจละมาเลยเด้อจ้าหมู่บ้านช้างค่ะ
นะครับผมว่ายังไงครับน้ำเพชรนะครับผม
มาแสดงกับสร้างมีแต่ครูผู้หญิงเด้อพี่น้อง
นะครับน้ำเพชรก็มาถึงท่านสุดท้ายแล้วนี่นะครับสำหรับเชือกสุดท้ายของเรา
เอามาจ้ามาจ้านี่ตัวที่สามแล้วค่ะ ผ่านบ่ผ่านผ่านบ่ผ่าน
ไม่ธรรมดาครับผมเคยโดนช้างกระทืบมาหรือยัง
โอ้ยเหยียบ
นี่นะครับกลับไปถึงบ้านนะครับเราจะได้เล่าให้คนที่บ้านฟังว่าโอ้โหฉันไปสุรินทร์นะ
<laughs> เออ
ฉันโดนช้างกระทืบมานะครับผมแต่ว่าฉันก็ไม่เป็นอะไรครับผม
โอ้เศร้าปวดเอวพอดีละพี่น้อง
นะครับก็ใช้เท้านวดให้แล้วก็เดินก้าวข้ามผ่านพ้นไป
อ๋อผ่านไปแล้ว
เอาเสร็จแล้วครับคุณครูท่านแรกครับจากอาโพนนะครับขอบคุณมากๆเลยเป็นยังไงบ้างครับคุณครูคุณครูบอกว่าสบายมาก
อันนี้คุณครูท่านที่สองค่ะ เออ เออผ่านพี่น้องผ่าน อันนี้คุณครูท่านที่สองนะพี่น้อง
นะ ขอบคุณมากๆครับคุณครูครับคุณครูติดใจเสื่อของเราก็ไม่ยอมลุกเลยนะครับอนุญาตให้เอากลับมาโรงเรียนได้เลยนะครับคุณครูครับผม
จ้า โอ้ผ่านพี่น้องผ่านโอ้คนขึ้นใจแท้พี่น้องไม่ใหญ่เก่งคือสิบ่กล้าดอกเด้อย้านจ้า
นะครับท่านที่สองแม่ครับเสร็จแล้วครับลุกเลยนะครับ